สวัสดีครับ พบกับผมแจ็คสเปโร่นะครับ จากช่องหาอยู่หากินนะครับ พามาเบิ่งข้าวนะครับมื้อนี้ ข้าวที่เฮาเคยขึ้นมาเบิ่งตอนที่ยังบ่มีหมากนะครับ ข้าวที่อยู่ไฮ่ข้าวโพดนะครับ อันนี้เป็นข้าวกลางนะครับ เพิ่นเอิ้น เอ้ย เป็นข้าวกลางครับ เป็นข้าวไวแสง แต่ว่าเพิ่นใส่ทีหลังนะครับ ของนา ก็มาใส่ทีหลังนะครับ มันก็เลยยังบ่ได้เกี่ยวนะครับ เห็นว่าจะเกี่ยวสิ้นเดือนนี้นะครับ อาจจะบ่ถึงสิ้นเดือนหรืออาจจะกลางเดือนนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ฝนยังตกบ่เซาเลย เป็นพันธุ์แบบรวงยาวนะครับ ยาวกว่าที่ผมเคยพาไปเกี่ยว งามนะครับ ท่งนี้งาม มีแต่หมากพร้อม แต่เพิ่นอยากหนักปุ๋ยจักหน่อยนะครับ ท่งนี้อยากหนักปุ๋ย มีแต่เม็ดข้าวเลยนะครับ เต็มแบบเต็มท่งเลยนะครับ น่าจะได้หลายอุ้มอยู่ครับ ตรงนี้ 5 ไร่ พื้นที่ 5 ไร่นะครับ มื้อนี้แดด แดดแฮงนะครับ ฝนตกเมื่อกี้ ตอนนี้ยังบ่มีผู้ใดบ่ค่อยกล้าเกี่ยวข้าวปานใดนะครับ เพราะว่าผลกระทบจากพายุก็ยังมีให้เห็นอยู่ ถึงสิบ่ได้น้ำท่วมคือเพิ่นนะครับ แต่ว่าก็พอมี เพราะว่าบางคนเขาเจ้าก็เกี่ยวไว้ถ้ากินนะครับ เกี่ยวไว้ถ้ากินมันก็ต้องตากนะครับ ตากแดด อันนี้เป็นฝั่งตรงข้ามนะครับ ที่ข้าวที่บ่งามนะครับ ท่งที่บ่งามที่เฮาถ่ายให้เบิ่งตะกี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแก่แล้วนะครับ พอเป็นหมากมาก็มีหมากอยู่เด้ครับ ถึงตอนเป็นต้นจะบ่งามปานใด ตรงนี้ปีหน้าเพิ่นจะปลูกอ้อยนะครับ ปลูกอ้อยขึ้นไปจนสุดเลยนะครับ ตรงมีป่าอ้อยอยู่เทิงๆ นะครับ ประมาณ 5 ไร่ เดี๋ยวผมพาย่างขึ้นไปเบิ่ง บรรยากาศยามเช้านะครับ ก็สิมีเสียงนก เสียงแมง เสียงนั่นนะครับ อุ๊ย ตรงนี้นะครับ เป็นตรงที่เฮาพาขึ้นมาหักข้าวโพดนะครับ นี่ คันแทตรงนี้เป็นหม่องที่พามาหักข้าวโพด โอ้ ผมว่ามันไปบ่ได้ นี่มันหก จะหมากนะครับ นาทุ่งนี้เขาเจ้าเน้นใส่ปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยของท็อปวันนะครับ เป็นสูตรสูงทั้งเบิดเลย สูตรสูงทั้งไอ้ปุ๋ยใบทั้งฮองพื้นนะครับ แล้วก็มาใส่สูตรสูงของปุ๋ยหมากอีกของอันโตยาร่านะครับ ข้าวเขาเจ้าก็เลยฮวงดีนะครับ เพิ่นกะไว้ประมาณสี่อุ้มนะครับ สามอุ้ม สี่อุ้ม แต่ผมคิดว่าน่าจะได้อยู่ดอก เพราะว่ามันมีแต่หมากนะครับ กอหนึ่งก็กอใหญ่พร้อม แตกกอแบบสุดเลยนะครับ ตรงที่ผมไปพาไปเกี่ยวนะ ได้สองอุ้มนะครับ ตรงนั้น 3 ไร่ 3 ไร่ 2 งาน ผมได้สองอุ้ม แต่ว่ามันเป็นข้าวอีแดงนะครับ มันเป็นเม็ดน้อย แต่ว่าของเราน่าจะได้หลายอยู่ครับ เพราะว่ามันเม็ดใหญ่ อันนี้เป็นข้าวขาวนะครับ เอ้ย บ่แม่นข้าวขาวครับ ออกสีแดงๆ คือกัน แต่ว่าเม็ดใหญ่กว่านะครับ แต่ว่าก็คือว่าล่ะครับ คันต้องได้สามอุ้ม จั่งค่อยจะได้ทุนคืนนะครับ เพราะว่าเฮาลงทุนหลาย สามอุ้มนี่มีกำไรนิดๆ นะครับ สามอุ้มขึ้นไป เพราะว่าสามอุ้มเฮาไปขายเฮาก็ได้หมื่นกว่าบาท ก็มาจ่ายค่านั่นค่านี่ ก็เกือบบ่เหลือนะครับ ถ้าได้สี่อุ้มยังค่อยกำไร 100 เปอร์เซ็นต์นะครับ กับบ่แม่น 100 เปอร์เซ็นต์หรอกครับ กำไรเป็นกำไรเลยนะครับ ถ้าเฮาได้สี่อุ้ม แต่ถ้าสามอุ้มนี่ก็หักค่าใช้จ่ายออกก็จะเหลือนิดหน่อยนะครับ ปีนี้เพิ่นว่าเพิ่นจะบ่ตากไว้กินนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเพิ่นตากไว้ แล้วบัดทีนี้ฝนมานะครับ ข้าวนี่ขึ้นราเบิดเลยนะครับ ข้าวสดเป็นรา ข้าวเม็ดข้าวเปลือกนะครับ มันเป็นรา ปีนี้ก็เลยว่า เกี่ยวได้เท่าใดก็จำหน่ายเบิดเลยนะครับ ตอนนี้ราคาก็ 6 บาทกว่าๆ นะครับ ข้าวสด ประมาณ 6 บาท 50 นะครับ ทางนี้ แต่ว่าก็คือว่าล่ะครับ มันก็ต้องได้ขาย เพราะว่าเฮาเก็บไว้บ่ได้ เฮาบ่มีแดดตาก เขาบอกว่าพายุจะเข้ามาอีก บ่รู้ว่าทางนี้จะมาบ่นะครับ เพราะว่าปกติบ้านผมถ้าช่วงนี้ก็คือเปลี่ยนอากาศแล้วนะครับ ปกติจะเป็นปลายฝนเข้ามาตั้งแต่กลางเดือนกันยานะครับ แต่ว่าปีนี้ฝนยังมาตุลาอยู่เลย สะออนฮวงนะครับ มีแต่ฮวงยาวๆ บ่ค่อยงอกพร้อมนะครับ บ่มีนกคือยังอยู่ข้างเทิงนะครับ ข้างเทิงนกหลาย อันข้างๆ กันพู้นก็ข้าวนะครับ แต่ว่าเป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ พู้น อันนั้นก็พอเกี่ยวแล้วนะครับ ทางนั้น แต่ว่าเพิ่นก็รอเบิ่งฝนนะครับ ซึ่งไอ้รถเกี่ยว ทั้งฝนทั้งรถเกี่ยวนะครับ ผมก็คาแต่ตากข้าวจนบ่ได้มาถ่ายคอนเทนต์ บ่ได้มาถ่ายคลิปนะครับ เพราะว่าเอาข้าวขึ้นไปตาก หาแดดนะครับ เพราะว่ามันแดดบ่สม่ำเสมอ เพิ่งจะได้เก็บเมื่อวานนี้ครับ ได้ประมาณ 60 สอบนะครับ ข้างบนเฮา ที่เฮาเกี่ยวมื้อนั้น ประมาณ 60 สอบ ก็แบ่งไว้ขายนำ แบ่งไว้กินนำนะครับ ก็เลยต้องได้ตากแห้ง เพราะว่ามื้อเอาไปขายนี่ฝนตกนะครับ คนบ่ซื้อ เลยได้เอากลับคืนมานะครับ ตากเป็นข้าวมัด ข้าวมัดผมก็เลยได้อยู่ 7 บาท 20 นะครับ แต่ว่าอันเกี่ยวก็เกี่ยวถืกมื้อพอดีนะครับ มื้อที่เฮามาเกี่ยวน่ะ ตอนแรกฝนบ่ตกนะครับ ตอนเกี่ยว แต่ว่าพอตอนเอาขึ้นรถ ถอยใส่รถกระบะนะครับ ถอยขึ้นรถยนต์ พอขึ้นรถยนต์ปุ๊บ ฝนตก เปียกอยู่เทิงรถนะครับ พอเอาไปขายเขาบอกว่ามันเปียกเกินไปนะครับ มันเปียกน้ำ เขาเลยให้มาตาก พอมันหมาดผมก็เลยยกขึ้นไปขายต่อ บ่ได้พอค่าเกี่ยวนะครับ อันนี้ท่งนี้นี่เบิดปุ๋ยประมาณ เดี๋ยวนะครับ ผมไล่ให้ฟัง ฮองพื้นใส่ไปสามสอบนะครับ เอ้ย สองสอบ ฮองพื้นสองสอบ ใส่ปุ๋ยเร่งใบอีกประมาณสองสอบ ยูเรียของท็อปวันนะครับ แล้วก็มาใส่ตอนช่วงให้มันซัดอีกนะครับ สามสอบ เป็นท็อปวันสูตร 18-88 นะครับ แล้วก็มาใส่ปุ๋ยเร่งดอกนะครับ ปุ๋ยยาร่าสองสอบ พร้อมกับยูเรียอีกสอบหนึ่งนะครับ ทั้งเบิดก็ประมาณเจ็ดแปดสอบ สาม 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 เก้า ประมาณ 10 สอบนะครับ ปุ๋ย 10 สอบก็เกือบหมื่นแล้วนะครับ เพราะว่าต่ำสุดก็ 800 นะครับ สูงสุดก็ 1,500 เลยนะครับ ที่ปุ๋ยที่เพิ่นใส่ ข้าวต้องได้สามอุ้มขึ้นไปนะครับ มันจั่งค่อยสิขายได้แบบทุนคืน เพราะว่าทุนมันหลาย แต่ว่าก็งามอยู่ครับ งามสมกับที่เพิ่นใส่หลายแล้วครับ แต่ว่าเพิ่นเลือกใส่ตามสูตรเอานะครับ เพิ่นบ่ได้แบบว่าเน้นปุ๋ยหลาย บ่ได้เน้นแบบจำนวนหลายนะครับ เพิ่นเน้นเอาแบบปุ๋ยราคา มันก็เลยอยากหนักจักหน่อย เพราะว่าลูกสาวเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ร้านปุ๋ยมาก่อนนะครับ เพิ่นก็เลยนี่ ครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งข้าวก่อนเกี่ยวซื่อๆ นะครับ เดี๋ยวจั่งใดผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกนะครับ มื้อนี้พาขึ้นมาเบิ่งก่อนที่เพิ่นจะเกี่ยวนะครับ น่าจะได้เกี่ยวประมาณกลางเดือนนี้ หรืออาจจะปลายเดือนนี้นะครับ อยู่ที่สภาพอากาศและก็ความแก่ของข้าวนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังเขียวๆ หลายอยู่เลย เพิ่งจะเป็นข้าวเม่านะครับ พอเม่า เพิ่นเอิ้นข้าวเม่า ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ